สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาสาธิตสำหรับ ลูกค้าที่ซื้อ ชุดคิดพร้อมปลูกนะคะ ของทางเพจไทยพันไม้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ทางร้านเราก็ได้มีชุดคิดสำหรับ มือใหม่ หัดปลูกนะคะ ไม่ต้องซื้อ ของมา ให้ เป็นภาระก็คือใช้ไม่หมดแล้วก็ต้องทิ้งแล้วก็ไม่รู้จะเก็บไว้ไหน ทีนี้ทางเราก็เลยอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า เพราะว่าถามมากันค่อนข้างเยอะก็เลยต้องจัดให้หน่อยค่ะ เพื่อลูกค้าของเรา นั้นเราบริการด้วยใจนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด follow หรือ subscribe ช่องโกมิเฮแล้วก็ไทยพันไม้ด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นรูปร่างหน้าตาของกล่องเราก็จะไปเป็นกล่องขนาดแบบนี้นะคะ แพ็คไปอุปกรณ์นะคะ อันนี้เอามาไว้ให้ดูเพราะว่าเราต้องใช้ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะปลูกได้เนี่ยเราก็ต้องมี ซื้อเมล็ดพันธุ์กับทางร้าน แต่ว่าถ้าท่านไหนซื้อชุดคิดพร้อมปลูกเนี่ยไม่ต้องสั่งอะไรเพิ่มละ มีครบก็จะมีชุด ยี่สิบ เม็ดกับชุด หนึ่ง อ่า ชุด สิบ เมล็ดกับชุด ยี่สิบ เมล็ดนะคะ ในกล่องก็จะประกอบไปด้วย ฟอกกี้นะคะ อันนี้เป็นขวดใหม่นะคะ ยังไม่ได้ผ่านการใช้ แล้วก็ในกล่องของเรา กล่องบ่มนะคะ เราก็จะให้ไปทั้งอย่างนี้เลย เพื่อความสะดวก ทีนี้เราก็มาดูว่าในกล่องนี้ มีอะไรบ้างนะคะ โอเค ก็จะประกอบด้วยไม้จิ้มฟันนะคะ เมล็ด อันนี้เป็นชุด สิบ เมล็ดนะคะ แต่ว่าถ้าท่านไหนซื้อชุด ยี่สิบ เมล็ดในนี้เราก็จะเป็น ชุด เมล็ด ยี่สิบ นะคะ แต่ว่าในถุงนี้เราจะแถมทุกถุงอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีคู่มือสำหรับท่านไหนที่ไม่สะดวกหรือว่าไม่ชอบดูคลิปจากอ่านจากคู่มือในการแนะนำการปลูกไม้ของเราก็ได้นะคะ แต่ว่าก็จะละเอียดหน่อยก็จะมีในคลิปวิดีโอพาทำทุกขั้นตอน แล้วก็อันนี้ค่ะ ทางสวนเลือกใช้พีทมอสส่งให้นะคะ แล้วก็เพราะว่าไม่ต้องใช้ขุยมะพร้าว เพราะว่าจะได้ไม่ต้องแช่นะคะ ก็จะมีไปปริมาณเท่านี้นะคะ ทีนี้ ก็มาดูขั้นตอนแรก นะคะ ขั้นตอนแรกส่วนตัวแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าในกล่องจากโรงงานเนี่ยเขามีอะไรบ้าง เราจะล้างกล่องก่อน ล้างฝา เราล้างกล่องเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ทางนี้จะได้เห็น ใส่พีทมอสลงไป ถ้าอันนี้รู้สึกว่าเยอะไปนิดนึง นะคะ ให้ไปค่อนข้างเยอะ โอเค ประมาณเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะยุบตัวนะคะ ก็จะเหลือ ร้านใส่ไปเผื่อค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อช่วงที่เรา เอาไปย้ายกล้าเนี่ย ยังไงเราก็ต้องใช้เขาเพิ่มอยู่ดี ตอกเบาๆหรือว่าเขย่าให้มัน เริ่มเข้ารูปเข้ารอยนะคะ เสร็จแล้วเช่นกันค่ะ ฟอกกี้อันนี้เดี๋ยวเราจะล้างเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นขวดใหม่ แล้วก็ฉีดทิ้งไปเลย ฉีดทิ้งนะคะ ฉีด เดี๋ยวจะฉีดข้างนอกนะคะ โอเค หลังจากล้างเสร็จแล้วเราก็มาเติมน้ำในฟอกกี้ที่เราจะใช้ ให้เต็มนะคะ สะดวกมากเลยค่ะ ทีนี้ เราก็ กดบางๆเพื่อให้วัสดุปลูกเราลงไป จะใช้ฟอกกี้ ฉีด ต่อไปก็คือจะใช้ฟอกกี้นะพ่น อ่า สเปรย์ฟอกกี้ สเปรย์เนี่ยค่ะ วัสดุปลูกให้ชุ่มเลย แต่ว่าเห็นไหมคะ พอเราใช้อันนี้ไปมัน มันจะค่อนข้างช้า แต่ไม่ว่ากันนะคะ สเปรย์ไปให้มันชุ่มเลย แต่ว่า ร้านชอบใช้ทางลัดเทน้ำเข้าไปเลยค่ะ เทน้ำเข้าไป เอาให้ชุ่มนะคะ นี้ใช้ปุ๋ยผม แต่ถ้าใครไม่รีบนะคะ ไปเรื่อยๆก็ สเปรย์ ไปจนชุ่มได้เลยค่ะ อันนี้น้ำทางนี้จะเยอะกว่านิดหนึ่งนะคะ ก็เอียง เอียงไว้นะคะ เดี๋ยวระหว่างที่ แอดรอน้ำ ทีนี้เรามาดูที่ถุงเมล็ด สิบเมล็ด ถ้าใครอยากใช้น้ำยาเร่งรากช่วยก็หยดลงไปนิดหน่อย ในถุงนี้เลยนะคะ หยดไปหยดเล็กๆ แล้วก็เติมน้ำให้เต็ม แล้วก็ แช่ไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงก็ได้ หรือว่าจะไม่แช่ก็ได้ไม่แปลกนะคะ ก็ใช้ได้ทันทีเหมือนกัน แต่อันนี้เดี๋ยว จะสาธิตการ ใส่น้ำลงไปแล้วก็ตอนเอาออกนะคะ ด้วยความที่เมล็ดเขาค่อนข้างเล็กอยู่แล้วเนาะ เราไม่ต้อง ไม่ต้องใส่เยอะนะ ก็ใส่ไว้อย่างนี้ไม่หายด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ระหว่างนั้นเราก็มาดูที่ วัสดุปลูกของเรา เกลี่ยให้เสมอเลยค่ะ นี่นะคะ สังเกตน้ำ สังเกตน้ำนะคะ น้ำฉ่ำอย่างนี้เลยนะคะ โอเค ทีนี้ก็ได้แล้วค่ะ ทีนี้จะปลูก สิบเม็ด ยี่สิบเม็ด สบายๆได้เลยนะคะ โอเค ทีนี้เรามาดูในถุงที่เรา แช่ไว้ สมมุตินะคะ สมมุติว่าเราแช่ไว้ได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว โอเคค่ะ ทีเนี้ย วิธีเอาน้ำออก คือ เอากรรไกรตัดปลายถุง หรือว่า เจาะ น้ำก็จะแห้งนะคะ โอเค แล้วก็ หรือว่าใครจะเอาไปใส่ภาชนะก็ไม่ผิดนะคะ ทำได้เหมือนกัน โอเค เดี๋ยว ก็จะ เปิดฝาถุงไปเลยค่ะ โอเค นี่เราก็จะหยิบง่ายละ โอเคนะคะ โอเค ทีนี้เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมคะ เม็ดจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ทำการ แตะ แตะเมล็ดแล้ววางนะคะ ดูนี่นะคะ อันนี้เว้นระยะตามความต้องการของเราเลยนะคะ ก็ห่างนิดนึง โอเคค่ะ เรียบร้อยละ ทีนี้หมดแล้วนะคะ โอเค แล้วก็จะพ่นน้ำทับอีกนิดนึง เพื่อให้เมล็ดเรา เปียกน้ำด้านบนด้วย แล้วก็ ปิดฝา รองอกอย่างเดียวเลยค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะ อันนี้เป็นชุดคิดนะคะ สำหรับ สิบ เมล็ด ถ้าท่านไหนสั่ง ยี่สิบ เมล็ดจะใช้ชุดนี้ก็ได้ค่ะ พื้นที่ว่างพอ สามสิบ เมล็ดก็ยังไหวนะคะ จริงๆแล้วกล่องเนี้ย ทางร้านนะปลูกได้ถึง หนึ่งร้อย เมล็ด แต่ว่าก็จะซอยถี่นิดนึง นะคะ แนะนำแค่ ห้าสิบ เมล็ดก็พอค่ะ กำลังสบายๆ โอเคค่ะ แล้วพบกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝาก Subscribe ช่องโกมีเฮ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สนใจซื้อเมล็ดพันธุ์ อย่าลืมซื้อที่ร้านไทยพันไม้ค่ะ มีเมล็ดฟิโลมะละกอ เมล็ดมอนสเตอร่าพันธุ์แท้นำเข้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ